หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าจะมีการเปลี่ยน Valor Pass เดือนกุมภาพันธ์จากคิกซี่เอเลนดอร์เป็นดาซี่ and คีร่าคนที่เป็น main คิกซี่กับเอเลนดอร์ก็จะแบบว่าโหอะไรวะ main กู แต่ใครเป็น main คีร่ากับดาซี่ก็จะ happy มาก ถ้าให้รีวิวแบบไม่อวยนะ ไอเซตเนี้ยคีร่าดาซี่อ่ะ สวยกว่าคิกซี่เอเลนดอร์เยอะ ถ้าความจริงแล้วเอาเรื่องความคุ้มความสวยอ่ะ อันนี้คุ้มกว่า แล้วเอเลนดอร์กับคิกซี่จะไปไหน น่าจะไปขายแยกและจะเปลี่ยนป้ายเป็นวาเลนไทน์เผื่อใครสังเกตมันไม่มี skin ป้ายวาเลนไทน์มาสักพักแล้ว ไม่สักพักอ่ะ นานมาก ป้ายวาเลนไทน์สุดท้ายอ่ะ มันของใครอีชาปะ ก็ต้องดูว่าจะขายกันยังไงอะนะ คงไม่โดนดองลืมหรอกเพราะว่ามันเป็น skin วาเลนไทน์อะ อย่าลืมว่านี่เซิร์ฟไทย มันจะทำอะไรก็ได้ ซานิตเวียดนามก็เข้าไปเป็นชาติแล้ว ไทยไม่มีวี่แววเลย โถ main ซานิตโดนดอง Valor Pass จะซื้อล่วงหน้าได้ในวันพรุ่งนี้นะ อย่ามาถามราคาฉันไม่ได้ซื้อนานแล้วลืม แต่จำได้ว่าคนที่ไม่เคยซื้อจะถูกกว่าชาวบ้านหน่อย ก็ใครชอบก็จับจองนะ เอาละตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
次元的奥义由我掌控。我需要次元的奥义，由我掌控。
通往爱的路上，谁都别想拦住我！ <laughs> 我来找你了。哈，会。